ครับ ก่อนอื่นก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ วันนี้เรามี product ดีๆจาก อาคเนย์ประกันภัยนะครับ เป็นประกันภัยเสริมพิเศษสำหรับ ประกันภัยรถยนต์ที่เราเรียก นะครับกันว่า Motor Add-on นะครับ เดี๋ยวเราจะมา ศึกษากันนะครับว่าในส่วนของ Motor Add-on นี้คุ้มครองอะไรบ้างนะครับ ภาพบนนะครับคุณเห็นไหมครับว่าถ้ารถเกิดอุบัติเหตุแล้วเราต้อง นอนโรงพยาบาลนะครับเป็นผู้ป่วยในเนี่ย ถ้าเราใช้สิทธิ์ตามพรบเราก็จะได้รับ ค่ารักษานะครับตามจริงนะครับ ในระหว่างเรานอนโรงพยาบาลเนี่ยนะครับ สิ่งที่กระทบต่อตัวเราคืออะไรครับ คือทำให้เราไม่มีรายได้ถูกต้องไหมครับ เมื่อเราไม่มีรายได้นะครับทำให้เราก็กระทบไปยังใครอีกก็คือสามีภรรยาลูก หรือพ่อแม่นะครับหรือคนที่เราต้องอุปการะเลี้ยงดูนะครับก็ย่อมได้รับผลกระทบไปด้วยนะครับ แล้วจะทำยังไงล่ะ ที่เราจะได้เงินชดเชยนะครับเป็นรายวัน นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ แล้วภาพล่างนะครับเห็นไหมครับรถไฟไหม้นะครับแล้วก็พลิกคว่ำเสียหายสิ้นเชิงนะครับ ถ้า เรา ทำประกันไว้นะครับ ถ้าสมัครใจเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเราจะต้องคืนทุนหรือที่เรียกว่า total loss นะครับ แล้ว ถ้าในเป็นกรณีที่ เป็น สามบวกล่ะ หรือประเภทสองล่ะ นะครับ เราจะได้รับเงินชดเชยการสูญหายไฟไหม้ไหมครับการพลิกคว่ำไหมที่ไม่ได้เกิดจากการชนซึ่งเงื่อนไขกรมธรรม์นะครับจะต้องเป็นรถชนรถถูกต้องไหมครับถึงจะได้รับความคุ้มครอง ดังนั้นถ้ารถเราพลิกคว่ำแบบนี้ เป็น total loss เราจะไม่ได้อะไรแต่ดูนะครับว่า Motor Add-on ของอาคเนย์เนี้ย ช่วยอะไรได้บ้างนะครับเดี๋ยวเรามาศึกษารายละเอียด ความคุ้มครองกันเลยนะครับ นะครับ Motor Add-on นะครับ คุ้มครองข้อที่หนึ่งนะครับก็จากภาพที่แล้วนะครับที่คนนอนป่วยเนี่ย นะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของหน้านี้ก่อนนะครับก็จะมีทั้งหมดแผนหนึ่งและแผนสองนะครับเดี๋ยวไล่ตามหัวข้อนะครับ ก็คือชดเชยรายได้รายวันกรณีรถยนต์เกิดอุบัติเหตุและทำให้ผู้ขับขี่หรือผู้โดยสารบาดเจ็บจนต้องเข้ารับรักษาตัวเป็นผู้ป่วยในของโรงพยาบาล ก็ถ้าเป็น แผนหนึ่งนะครับก็จะอยู่ที่ สองพัน บาทแผนสองก็อยู่ที่ สองพัน บาทเหมือนกัน แต่การจ่ายชดเชยนะครับ Motor Add-on จะจ่ายชดเชยสูงสุดไม่เกินสามสิบวัน ต่อผู้ได้รับความคุ้มครองแต่ละคนต่ออุบัติเหตุแต่ละครั้งสูงสุดไม่เกินเจ็ดคนเดี๋ยวผมมาขยายความนะครับ สมมุติว่า นายขอกับเพื่อนจำนวนห้าคนขับรถไปนะครับแล้วเกิดอุบัติเหตุ ทำให้นายขอและเพื่อนห้าคนนั้นต้องนอนโรงพยาบาลนะครับเป็นผู้ป่วยใน จำนวนยี่สิบวัน นะครับ Motor Add-on ตัวนี้ก็จะคุ้มครองนายขอและเพื่อนอีกห้าคนนะครับ จ่ายค่านอนโรงพยาบาลยี่สิบวันเป็นวันละ สองพัน บาทนะครับรวมแล้ว นายขอไข่และเพื่อนจะได้รับเงินชดเชย จำนวนกี่บาทครับ ก็จะได้รับเงินชดเชยอยู่ สี่หมื่น บาทถูกต้องไหมครับ ของแต่ละคนนะครับ ความคุ้มครองตัวนี้นะครับไม่จำกัดจำนวนครั้งต่อรอบ กรมธรรม์นะครับ ต่อมานะครับ เงินชดเชยค่าเดินทางระหว่างรถยนต์เข้าอู่ซ่อมจากอุบัติเหตุกรณีผู้ขับขี่รถยนต์เป็นฝ่ายถูกต่อครั้ง ก็คือ เงื่อนไขตัวนี้จะมีเงื่อนไขก็คือว่าเรานะครับบริษัทจะจ่ายรวมสูงสุดไม่เกินสามครั้งต่อปีกรมธรรม์ประกันภัยนะครับถ้าเป็นแผนหนึ่งก็จะจ่าย สองพัน บาทนะครับแผนสองจ่าย สองพัน บาท นะครับ ตรงนี้จะต้องเป็นฝ่ายถูกนะครับมีอุบัติเหตุรถชนรถนะครับแล้วก็พิสูจน์ได้ว่าเราเป็นฝ่ายถูกนะครับ เอ๊ะก็มีคำถามเข้ามาในห้องแชทว่าถ้า กรณีเนี้ย มันจะตัดสิทธิ์เราไปเรียกร้องคู่นี้ไหมในเรื่องของค่าขาดประโยชน์ที่เป็นฝ่ายผิด ตรงนี้เราไม่ได้ตัดสิทธิ์นะครับมันเป็นประกันชดเชยตรงนี้ที่ ความคุ้มครองเราให้นะครับก็ยังไปสามารถเรียกร้อง ได้เช่นเดิมนะครับ อ้าว และถ้าในกรณีที่เราเป็น ฝ่ายผิดล่ะ กรมธรรม์ตัวนี้จะ คุ้มครองอะไรเราบ้างนะครับในกรณีนี้เราต้องแยกนะครับ ถ้าในกรณีที่เราเป็นฝ่ายผิดหรือประมาทร่วมนะครับถ้าเป็นแผนหนึ่งนะครับเราไม่จ่ายนะครับแต่ถ้าเป็นแผนสองเราจ่าย หนึ่งพัน บาทนะครับ ก็เงื่อนไขเหมือนกันนะครับชดเชยรวมสูงสุดไม่เกินสามครั้งต่อปีกรมธรรม์ประกันภัยนะครับ และการชดเชยกรณีรถยนต์สูญหายหรือเสียหายโดยสิ้นเชิงจากไฟไหม้หรืออุบัติเหตุจากการชนหรือพลิกคว่ำนะครับครั้งเดียวตอนนี้นะครับจะต้องเป็นสูญหายสิ้นเชิงก็คือ เป็น total loss นะครับเป็นการคืนทุนประกันภัยครับ ตรงนี้แผนหนึ่งเราก็คุ้มครอง ห้าหมื่น บาทแผนสองก็ ห้าหมื่น บาทนะครับก็สมมติว่า ถ้ารถยนต์ที่เราทำประกันภัยเป็นประเภทสาม นะครับแล้วพลิกคว่ำจนซ่อมไม่ได้แล้ว นะครับ เราก็จะจ่ายให้ ห้าหมื่น บาทนะครับ เพื่อเป็นทุนตั้งต้นในให้ท่านไปดาวน์รถใหม่หรือนะครับ จะเป็นทุนตั้งต้นในการดำเนินการจัดซ่อม นะครับ และเรามาดูนะครับเบี้ยประกันภัยทั้งสองแผนนะครับ เท่าไหร่นะครับต่อปีนะครับเบี้ยก็คือ หนึ่งพันห้าร้อย บาทสำหรับแผนหนึ่งนะครับแล้วก็แผนสอง สองพันห้าร้อย บาทนะครับ เฉลี่ยนะครับความคุ้มครองรายวันนะครับถ้าเอาแผนหนึ่ง หนึ่งพันห้าร้อย บาท นะครับหารสามร้อยหกสิบห้าวันเท่ากับวันละสี่บาทเองนะครับ ผมว่าสี่บาทนี่คุ้มค่าไหมครับต่อความคุ้มครองนะครับถือว่าคุ้มค่า นะครับ ต่อไปนะครับสิ่งที่ จะ ทำประกันชนิดนี้ได้นะครับ ก็จะต้องหนึ่งนะครับจะต้องเป็นรถยนต์ส่วนบุคคลและไม่ใช้รับจ้างหรือให้เช่านะครับ แล้วบริษัทสงวนสิทธิ์รถยนต์หนึ่งคันทำได้เพียงหนึ่งกรมธรรม์ประกันภัยนะครับและวันที่ทำ motor add-on นี้นะครับจะต้องมีประกันภัยภาคสมัครใจประเภทใดประเภทหนึ่งร่วมด้วยนะครับ คือต้องมีภาคสมัครใจที่ไม่ใช่พรบนะครับ และกรมธรรม์นี้คุ้มครอง การเกิดเหตุภายในอาณาเขตของประเทศไทยเท่านั้นนะครับ และเรายังมีนะครับตัวสี่ร้อยบาท นะครับ สี่ร้อยบาท ก็ ชดเชยเหมือนกันนะครับต่างกันแค่เพียงวงเงินความคุ้มครองนะครับแต่สี่ร้อยบาทนี้จะต้องเป็นฝ่ายถูกนะครับชดเชย ค่าเดินทางระหว่างรถเข้าซ่อมจากอุบัติเหตุนะครับก็จะเป็นวงเงิน หนึ่งพัน บาทนะครับชดเชยรายได้ก็ หนึ่งพัน บาทนะครับ ตัวชดเชยรายได้นี้นะครับไม่ได้ระบุนะครับว่าจะต้องเป็นฝ่ายผิดฝ่ายถูกนะครับถ้ามีอุบัติเหตุแล้วนอนโรงพยาบาลเป็นผู้ป่วยในแล้วก็จ่ายให้ หนึ่งพัน บาทนะครับเบี้ยประกันภัยสี่ร้อยบาทต่อปี เฉลี่ยวันละหนึ่ง บาทสิบสตางค์เองนะครับ และเรามี แผนหนึ่งนะครับชดเชยวงเงินความคุ้มครองเหมือนกันนะครับแต่ปีละห้าร้อยบาทนะครับ แต่การชดเชยนะครับ ก็จะอยู่ที่การเดินทางในกรณีเพิ่มฝ่ายถูกเข้ามาที่ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ การเดินทางระหว่างรถเข้าอู่ซ่อมก็จะเพิ่มในกรณีเป็นฝ่ายผิดนะครับก็อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อครั้งนะครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับแผน ประกันดีๆจากทางอาคเนย์ประกันภัยนะครับ สามารถ ขายได้ไหมครับ ผมว่าน่าจะขายได้นะครับ แล้วก็คิดว่า น่าจะตอบโจทย์กับ ลูกค้าของเรานะครับ ก็ คิดว่านะครับแหล่งเป้าหมายเราอาจจะเช่น เวลาลูกค้าเข้ามาติดต่อนะครับติดต่อเราแล้วเราอาจจะเสนอว่า พี่สนใจทำตรงนี้เพิ่มไหมความคุ้มครองเป็นแบบนี้แบบนี้นะครับ มันเป็นพี่สามารถใช้สิทธิ์ตัวนี้ก่อนนะครับก่อนที่พี่จะไปเรียกร้องค่าขาดประโยชน์นะครับ เพื่อเป็นการบรรเทาแล้วก็เยียวยาตัวพี่ก่อนนะครับ ก็ วันนี้นะครับผม ก็ขอจบการนำเสนอผลิตภัณฑ์ประกันภัยรถยนต์ moteraddons ของบริษัทอาคเนย์ประกันภัยไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับขอเอ่ยคำว่า สวัสดีครับ